สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับช่องชะนีป่า บรรยากาศยามสวยๆ พี่น้องเอ้ย แดดแจ้แดดแจ้งเนาะ มื้อนี้บ่าวต่ายเพิ่นก็มาบุกสวนบักพริกแม่ใหญ่จื้น
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เพิ่นก็สิมาเก็บบักพริก จักเพิ่นสิเก็บไปไสแหละพี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นสิเอาเมือฝากมันแม่ใหญ่อยู่บ้านเพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็สิได้เมือแล้วได้พี่น้อง เพิ่นสิเมือ เมือก็สิมาใหม่บ่บ่าวต่าย
แม่นนะ
<coughs> เพิ่นสิเมือแล้วก็สิมาใหม่พี่น้องเอ้ย
เมือเยี่ยมเบิ่งยายก่อนพี่น้องเอ้ย
เมือเยี่ยมเบิ่งยายแล้วก็สิมา
เมือหาเพิ่นแต่เหิงแหละ
แม่น
ฮอดยายอยู่
เพิ่นก็คิดฮอดยายเพิ่น ต่าย นี่ต้นหยังอันนี้นะ
ไหน จ้า
บ่าวต่ายเพิ่นกำลังเก็บอยู่ผู้เดียวเนาะ เฮาก็สิไปเก็บซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ตากแดด พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่เห็นนั่นคักปานใดเด้อ ก็สิมันมืด เพราะว่ามันแสงแดดแฮงโพด เฮาก็
จะได้ป้าลุงเพิ่นสิ
แม่น มาสิว่า
กางเกงขากล้วย
<laughs> มาสิว่าชะนี มาสิว่า
น้องนัดแฮงว่า อู้ย คือผู้เฒ่านี่
น้องนัดเพิ่นว่าคือผู้เฒ่านี่ เพิ่นใส่กางเกงขากล้วยว่าซั่น แต่บ่าวต่ายเพิ่นก็มักใส่ มันสบายเพิ่นว่า
แม่น ใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้พี่น้อง
ใส่มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งถนัดเพิ่นว่า บ่าวต่ายแล้วก็ใส่คือเบิดคือโตหั้นนะพี่น้อง
แถมมันก็ลื่นดีพี่น้อง
แม่น อ่ะ บ่าวต่าย เก็บซอยเพิ่นพี่น้อง
แล้วก็ขอบคุณผู้ที่เพิ่น พระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นฝากมาให้เด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น พระอาจารย์เพิ่นส่ง เพิ่นฝากมาให้
เพิ่นฝากมาให้กางเกงขากล้วย
ให้บ่าวต่ายใส่ว่าซั่น
ได้ใส่แล้วบัดนี้
ได้ใส่เพิ่นก็ใส่คู่มื้อได้ เพิ่นเปลี่ยนโตใส่ได้ เพิ่นมีสองโตพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่กลับไปกลับมา คันว่าผ้าขาวม้ากับพ่อใหญ่จ้อยก็จองใส่อยู่
ยังเหลือแต่เสื้อ เสื้อเฮายังบ่ได้ใส่เสื้อ
เสื้อก็มีบ่
มีเสื้อ
อุ้ย
เสื้อดำคามตัวหนึ่งเพิ่นให้
เออ
เดี๋ยวเฮาก็เสียดาย ย่านมันเปื้อน เฮาก็เลยบ่ได้ใส่
เพิ่นย่านมันเปื้อนพี่น้อง เลยบ่ได้ใส่เฮ็ดเวียกว่าซั่น
กล้วยก่อน
แม่น วันนี้น้องนัด เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ เพิ่นไปเยี่ยมยามย่าแม่น้องแก้มบุ๋ม แต่ว่าเฮากับบ่าวต่ายก็จะมาสินำก้นบ่จัก แต่ยังบ่ฮู้นะ เก็บบักพริกขึ้นเมือก่อน
แม่นละ
สิได้เว้ากันก่อนว่าไปหรือบ่ไปพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นมาชมกันเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าเฮาสิได้ไปบ่
ว่าสิแนวใดกะ
เฮาก็อยากไปเยี่ยมเพิ่นอยู่เนาะบ่าวต่ายเนาะ
แม่น
สงสารเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เจ็บป่วยพี่น้องเอ้ย
แม่น เฮาก็สงสารเพิ่นเนาะ ความเจ็บความป่วยพี่น้องเอ้ย ไผก็อยากบ่อยากเป็น
แม่น แล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ท้วงเราหลายแม่ใหญ่ ย้านเราคิดหลายนะ
โดย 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 โดย
แต่ว่าโอ้ย จ่อยหลายเนาะ เพิ่นย้านเพิ่นคิดท้อเพิ่นนั่นน่ะนะ
โอ้ โดย โดย เฮาก็บ่เว้าเนาะ เฮาไปบัดนี้เฮาก็บ่เว้าเนาะบ่าวต่ายเนาะ
แม่น แม่น แม่น
เฮาก็สิเฉยๆอยู่ไปบัดนี้
เพิ่นว่าห้ามพูดเยอะนะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
แม่น แม่นความ
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็ยังน้อยใจเนาะพี่น้อง คันว่ามีคนมาเว้า โอ้ย
คือจ่อยแท้
คือจ่องแท้ เพราะว่า
บ่สำบายบ่ติ
เฮาก็คิดว่า โอ้ เฮาคือว่าโทรมแฮงหั้นนะ
แม่น
มีคิดแน่หน่อยหนึ่ง
แม่นอยู่ เฮาก็บ่เว้า เฮาก็ไปบัดนี้ เฮาก็สิให้กำลังใจเพิ่น เฮาก็ต้องขอขอบคุณ FC เนาะ ทุกๆท่าน ทุกๆหม่อง ทุกๆบ่อน ที่บางทีก็แบบเตือนสติเฮาตลอดเลย
แม่น
บางทีเฮาเขียนคลิปผิดเพิ่นก็ยังบอกเฮา
แม่น ในขณะแล้วบางทีโฆษณาเฮาแบบว่ามีปัญหาเพิ่นก็บอกเด้
แม่น
พอเขาไปเบิ่ง โอ้
แม่นความเพิ่นได้
โฆษณาบ่คืนเพิ่นบอก เฮาก็เข้าไปเบิ่ง เฮาก็ไปแก้ไขนะ
แม่นความเพิ่นอีหลีติ
แม่น
แม่น เพิ่นคอยแบบว่าคอยเบิ่งเฮา เฮาก็ต้องขอขอบคุณ
ขอขอบคุณแหละพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ว่าให้กำลังใจและกับคอยสนับสนุนและช่วยเหลือเมื่อทุกช่องเลยพี่น้อง
แม่น
เฉพาะกับช่องบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณเด้อพี่น้อง
จะส่งว่าต่ายเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณ ถ้าบ่มี FC ก็บ่มีมื้อนี้คือว่าแหละ
แม่น ขอบคุณเพิ่น
เฮาก็บ่ได้ลืมดอก มีแต่คำขอบคุณ มีแต่คำขอบคุณ บ่มีคำใดแบบว่า ที่ว่าสิตอบแทนเนาะ
ตอบแทนบุญคุณก็บ่มีแนวตอบบุญแทนคุณเพิ่น เฮาก็
แม่น
มีแต่คำขอบบุญขอบคุณนี่แหละ
ที่เพิ่นคอยให้กำลังใจทุกๆช่อง
เบิ่งแยงเฮาตลอดมาคือว่าแหละ
แม่น อันนี้จะเป็นหน้าทุ่งต้นตาลเนาะ
บ่าวต่ายก็สิเก็บไปนำ เว้าไปนำ
แดด
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งเก็บทั้งเว้า บ่าวต่ายเสื้อแขนยาวเจ้าก็บ่ใส่ เจ้าบ่ฮ้อนบ่
มาแล้วก็มาเลย
มื้อนี้มาเก็บกับสนีสองคนพี่น้อง โดยที่บ่มีหวานใจเพิ่นเลย
เพิ่นไปธุระพี่น้องเอ้ย เริ่มบ่เห็นเพิ่น
บ่าวต่าย หัวสิงไคเจ้าก็เอาเลยเด้
เอาเลยเนาะ
แม่น เอาเมือเก็บไว้
บ่ค่อยสิได้เข้าคลิปนำกันพี่น้องเอ้ย แม่น เพราะว่าธุระ มีธุระหลาย
เอาไปเก็บไว้เด้อบ่าวต่ายเด้อ เอาเมือเก็บไว้ให้ยาย เอาใส่ตู้เย็น มีตู้เย็นใหม่แล้วนี่ ใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดกิน
อะไรอ่ะ
เพิ่นมีตู้เย็นใหม่พี่น้องเอ้ย ใกล้ๆกับชะนีนี่แหละ ชะนีก็มีแล้ว มีแล้วตู้เย็นกับโทรทัศน์ พ่อใหญ่จ้อยก็เปิดตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ปู้ พี่น้องเอ้ย เดิกเพิ่นก็บ่นอน
ทำยายได้ตู้เย็นอีกแล้ว
แม่น
ลูบอยู่เบิดมื้อ <laughs> ลูบอยู่เบิดมื้อ อยู่มาแย่
อันน้องนัดว่าพ่อใหญ่จ้อยว่าซั่น อันเบิ่งนึกว่าหนังน่ะ เขาเบิ่งแน่ เพิ่นก็เซยได้พี่น้อง เปิดแต่ว่าแบบเป็นข่าวเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่นมักได้ เพิ่นก็เบิ่งของเพิ่นนั่นแหละ น้องนัดก็เลยว่า โอ้ ที่เพิ่นว่าว่าซื้อให้พ่อใหญ่จ้อยนั่น สงสัยพ่อใหญ่จ้อยเบิ่งผู้เดียวว่าซั่น แล้วก็หัวแหละน้องนัด น้องนัดกับชะนีพี่น้อง บ่มีคำสิเว้า มีแต่หัวขวัญพ่อใหญ่จ้อย
ตื่นมาตื่นก่อนหมู่เลยมาเปิดเบิ่งโทรทัศน์
ตื่นก็ตื่นตี 3 พู้น เปิดก็เปิดอุ่มอุ่ม เฮาก็ตื่นแล้วเนาะ ด้วยที่ว่านอนแบบว่าบ่ได้มีห้องนะพี่น้อง
คือเพิ่นก็เลยคิดว่า โอ้ ขีดผิดหรือขีดถูกเนาะ ซื้อโทรทัศน์ให้ <laughs> นอนก็นอนบ่หลับแล้วบาดนี้วะ
พ่อใหญ่จ้อยก็มักอีหลีได้
แต่ก่อนบ่มีโทรทัศน์นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่จ้อยก้นตั้งแต่ว่าแลง
นอนก็นอนแต่หัวเว็น
เขียนได้นี่ปู้ พ่อใหญ่จ้อยบ่นอนเลย
นอนก็นอนเดิก ตื่นแต่เช้าอีกพี่น้อง เขาก็ลักว่าวไปเลยพี่น้องเอ้ย
เผาขนพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายเผาเอง ป้า ฮ้อนแดดเลยเนาะบ่าวต่ายเนาะ ฮ้อนแฮงเลย บ่าวต่ายก็งัดหัวสิงไคต่อพี่น้องเอ้ย หลังจาก <laughs> เพิ่นฮ้อนแดด เอาอันก้านบักหุ่งหนีบใส่หัวไว้ หนีบใส่คอเสื้อปกหูไว้ เพิ่นน่ะเพิ่นฮ้อนเพิ่นน่ะ
ฮ้อนหูแฮง
ของเพิ่นบ่ได้ถืออันกุบถือหยังลงมาเลย เพิ่นก็งัดหัวสิงไคต่อ ก็สิเอาเมือบ้านเพิ่นพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
สู้กันกับหัวสิงไคอยู่
คันหนองเฮาก็หกหก พ่อใหญ่จ้อยว่าสิลงมาจัดการจักมื้อว่าซั่น มันหกหลายพุ่นน่ะ
คันมื้อบ่าวต่ายมา บ่าวต่ายก็มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มาซอยพ่อใหญ่จ้อยบ่ สงสัยเพิ่นสิให้ต้นดู่ใหญ่ไวๆ เพิ่นสิมาถางต้นน้อยออก
น้องนัดว่าบ่าวต่ายเป็นลูกน้องพ่อใหญ่จ้อยวะ
<laughs> กับน้องตาลวะ
แม่น
พ่อใหญ่จ้อยแล้วก็
เว้าเช้าอีกได้พี่น้องเอ้ยว่าเขาเป็นลูกน้องพ่อใหญ่จ้อย
แม่น คันว่าน้องตาลกับอันหยังก็ลูกพี่ <laughs> เว้าหยอกพ่อใหญ่จ้อยพี่น้อง หัวหน้า เออ น้องตาลเอิ้นถ้าพ่อนะหัวหน้า น้องตาลเว้าเป็นตาหัวกันหยัง หัวหน้าเพิ่นน่ะ เพิ่นงัดเอาหัวสิงไคนำ <coughs> ปลูกอยู่ไกลเฮือนพี่น้องเอ้ยสิกินกันยาก คันสิกินก็ต้องลงมากินอยู่พี่ งัดเป็นงัดบ่ตายเอ้ย แดดเป็นแดดเอ้า เฮ้ยฮ้อนแดดเด้
เจียไปเจียพี่น้องเอ้ยแต่เพื่อช่วง
แม่น มันจะขึ้นโคนนะบ่ตายเนาะ
แม่นแหละ
ต้องเอาไปปลูกนะแบบเดือน 6 งั้นมันใหญ่ออก
ใหญ่เหงา
แม่นใหญ่เหงาออก พอปลูกได้ 2 ปีนี่แหละเด้นี่
มันปลูกหลายปีแล้วมันก็
แม่น ผู้ล้ำค่าก็มีผู้ทั้งผู้ เฒ่าแม่เพิ่นเอามาเนียบไว้
น่าสิพอแล้วมั้ง
โตพี่น้องผู้
เลือกก่อนพี่น้องเอ้ย
ตายเหือแตกเหือแตน <laughs> มาเก็บตรงไกลกาสนีนี่แหละ ไปไปนะ โอ้ยฮ้อนเด้ อุ้ย
นี่
สมันลันสาแท้อันนี้เนาะ อุ้ยฮ้อนเด้ ลองสิลงไปทางไหนนี่นะ คันคือสูงแท้ บ้านเพิ่นผักกะแยงก็บ่มีพี่น้อง ชะนีเลยให้เพิ่นดึงเอา
น้ำท่วมตายเบิดพี่น้อง
เอาแม่นเอาเมือให้แม่ใหญ่
บ่ได้ว่าแต่ผักกะแยงพี่น้องเอ้ยแต่บ่าวตายก็ยังสิบ่รอด
<laughs> ปีนี้โชคดีนะบ่าวตายเนาะ
แม่นแหละ
โชคดีบ่ได้ท่วมปีนี้โอ้ยรอดโตไปเจ้า
มื้อนี้โชคดีนักนะ
แม่น เอาใส่ถุงยาง โอ้ย หน้าที่สิเลือกเอา
มา
บ่าวตายนะเอาใส่กระต่านะ
นี่
เอาใส่กระต่านะพาย
โอ้ยเต็มมือเต็มกำเลยพี่น้องเอ้ย
หน้าที่เจ้าสิเลือกเอาได้ป่ะตาย
โอ้ยโยมไป
เนี่ย ตายเพิ่นไปดึงเอามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็มาบีบีออกพี่น้องเอ้ย
เลือกก่อนพี่น้อง
มาเลือกออกเพิ่นสิเอาเมื่อสู่แม่เพิ่น เพิ่นสิเมื่อผากแม่เพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นบ่มีเพิ่นหาเอาเบิดแหละเฮาก็พาเพิ่นมาหาเลาะเอา เอามีกะมีอันบักพริกบักเขือคืนเพิ่นสิเอาเมื่อให้แม่เพิ่นเฮ็ดสมปลาน้อย แล้วก็มีอัน หัวสิงไข่พี่น้องเอ้ยได้เก็บมัดขาวมัดหนึ่งพร้อม ของแม่พ่อน้องอเนยนี่ เพิ่นเก็บบ่เบิดพี่น้องเอ้ย แท้บ่อนทางรถไถย่างเลยเนาะ
แม่น
เอาบ่เบิด
โอ้ยสิแหละ
บ่ซ้ำซุมเฮาเมื่อคืนนี่ซ้ำซุมเฮายังเอาเบิด
บัดบ่เบิดก็บ่เบิดเลย
มันนอนเนาะ
มันบ่เห็นตา
แม่น
ตาเมื่อยตาลิงตาลายบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นตะลิงตะลายบ่เห็นซ้
แล้วเก็บมื้อน่ะ พ่อใหญ่จอยยังได้เก็บอีกมัดหนึ่ง
บ่าวตาย จับบักพริกด้วยค่ะ เฮาก็ขึ้นอยู่เทิงแท้พี่น้องเอ้ย
หลายอยู่เด้อพี่น้อง
อยู่เทิงเถียงนาน้อย
โอ้ย
คลิปนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง